จัดอันดับคนดวงดี 12 ราศี ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 ตุลาคม 2567 อันดับที่ 1 ราศีมังกร ราศีมีน หลุดพ้นจากความร้าวราน ดวงปังจนอะไรก็ต้านไม่อยู่ ได้สิ่งดีๆ แบบไม่คาดฝัน ทั้งงาน ทั้งเงิน คู่ค้ากัลยาณมิตรที่ดี จะทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุน อะไรที่เคยวุ่นวายก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อันดับที่ 2 ราศีเมษ ราศีกรกฎ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ได้งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ ผู้ใหญ่เอ็นดู ปัญหาเรื่องงานคลี่คลาย ได้บริวารลูกน้องที่ช่วยเบาแรง ทำให้งานไหลลื่นคล่องตัวสบายใจขึ้น อันดับที่ 3 ราศีกุม ราศีธนู เริ่มต้นอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่พอเข้าที่เข้าทางก็เหมือนโชคจะเข้าข้างคุณ จากที่ยากก็ง่ายขึ้น จากที่คิดว่าไม่ได้กลับได้มาครอบครอง เหนื่อยแต่คุ้มกับที่เหนื่อย ได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ มีโชคลาภเข้ามา อันดับที่ 4 ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ช่วงนี้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังที่สุด คือปัญหาเรื่องของอารมณ์และความสัมพันธ์ งานเงินดี แต่มักมีปัญหาให้หงุดหงิด เรื่องคนบริวาร หรือคนที่คุณจะต้องร่วมงานด้วย ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ปัญหาก็จะไม่เกิด อันดับที่ 5 ราศีพฤษภ ราศีกันย์ สถานการณ์ราบเรียบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด มีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายคุณก็แก้ไขได้ จะขยับขยายอะไร ยังไม่ใช่ช่วงที่ถูกจังหวะ ประคองตัวเองไปก่อนดีที่สุด อย่างน้อยก็ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหามากนัก อันดับที่ 6 ราศีเมถุน ราศีตุล ช่วงนี้ดูเหมือนแต้มบุญน้อย พลังน้อย ใจคอไม่ค่อยจะดี จะทำอะไรก็เหมือนมีอุปสรรคติดติดขัดขัด ไม่ค่อยราบรื่น แต่โชคดีที่เหมือนว่าบุญคุณยังมี พอถึงเวลาก็มีทางออก มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ